เป็นหลอดหอมจากบั่ว ป้องกันและรักษายังไง เดี๋ยวมาฟังคลิปนี้กันดูครับ ผลกระทบที่เกิดจากบั่วนะครับหนึ่งก็คือข้าวเราจะไม่ได้รวงกอนี้แน่ๆครับ ดังนั้นเราต้องป้องกันและรักษาตั้งแต่เริ่ม โดยลักษณะอาการที่เป็นหลอดหอมนะครับจะแบ่งเป็น 2 อย่าง แบบแรกเกิดจากยาฆ่าหญ้าตระกูลพวกฆ่าหญ้าใบกว้างต่างๆ อย่างเช่นตัว 2,4-D แบบนี้นะครับจะมีอาการที่เป็นหลอดหอมพันแน่น ข้างในนะครับจะไม่มีไส้กวง มันจะเป็นไส้ตันเลยครับสังเกตง่ายๆเวลาเราแกะออกมาปุ๊บมันจะเหมือนอาการแบบไส้พันกันแน่นเกิน แล้วก็เป็นตันเขียวขึ้นมาเลยครับโดยอาการแบบนี้เราจะสามารถแก้ได้ด้วยการกระทุ้งด้วยปุ๋ยหรือว่าด้วยฮอร์โมนต่างๆ เพื่อให้เขาคายใบขึ้นมา แต่ว่าถ้ามันเป็นหนักจริงๆ ต้องกระทุ้งหนักๆเลยครับต้องยอมให้มันเฟื้อเพื่อที่กระทุ้งให้มันแตกยอดแตกใบใหม่ขึ้นมาครับและลักษณะอาการที่ 2 ที่เป็นหลอดหอมที่เกิดจากบั่ว แบบนี้นะครับจะมีอาการแบบนี้แบบนี้คือลักษณะของการที่จะเป็นหลอดหอมแบบมีไส้กวางข้างใน ถ้าแกะดูข้างในนะครับจะเจอตัวหรือว่ามีคราบของเขาอยู่ข้างในเลยครับเพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเหมือนกันกับไส้ตันนะครับหรือว่าอาการหลอดหอมที่เกิดจากยาฆ่าหญ้าเหมือนกัน ก็คือจะไม่มีรวงเลยครับวิธีป้องกันและกำจัดจริง ๆ ยาบั่วเนี่ยควรป้องกันนะครับแต่ว่าเราจะป้องกันในช่วงไหนอย่างแรกเลยนะครับช่วงแรกป้องกันพร้อมกับยาคุมค่า โดยจะใช้ร่วมกับยาคุมค่า ถ้าเป็นของที่ร้านก็จะเป็นเซตคุมค่าเซตนี้นะครับจะมีคุมค่าบวกยาเก็บบวกยาบำรุง และบวกไพมีโพซีนสูตรพิเศษ สามารถกำจัดได้ทั้งบั่วเพลี้ยไฟเพลี้ยกระโดดหนอนม้วนใบครบจบในซองเดียวเลยครับ 1 ชุดสามารถฉีดพ่นได้ 5 ไร่ ราคาเพียง 590 บาทเท่านั้น ช่วงที่2นะครับจะเป็นช่วงที่หลังหว่านปุ๋ยรอบแรก หรือว่าก่อนหว่านปุ๋ยรอบแรกนั่นเองครับช่วงนี้นะครับจะใช้ตัวไตโซเลนเพื่อเปลี่ยนกลุ่มยา และไตโซเลนนะครับจะสามารถฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนคุมไข่ฆ่าบัวได้หมดเลยนะครับออกฤทธิ์ทั้งน็อกดูดซึมไอระเหย อยู่ในครบในขวดเดียว สามารถจับผสมกับยาบำรุง และยาเชื้อราได้ทุกชนิดครับของทางร้านจะเป็นชื่อว่าชุดครอบจักรวาลนาปังครับชุดนี้นะครับจะประกอบด้วยยาบำรุง ยาแมลง ยาเชื้อราครอบคลุมทุกอย่างครับชุดนี้จะสามารถฉีดพ่นได้อยู่ 15 ไร่ ราคาเพียง 1,750 บาทเท่านั้นครับหากมีข้อสงสัยโทร 0951722619 และฝากกดไลค์กดติดตามชัดเจนการเกษตรเพื่อทราบความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเกษตรขอบคุณครับ